สวัสดีค่ะ มาจ้ะมา ตอนเที่ยงง่ายๆค่ะ สาวรัญไปนวดมาค่ะ สาวรัญปวดหลัง หิวข้าวตอนเที่ยง บ่ายๆ โอ้ย ว่ามันเที่ยงแล้วเด้ค่ะนี่ สิบ่แม่นบ่าย 2 บ่าย 3 แล้วบ่ สาวรัญไปแต่เที่ยง หิวข้าวค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ กินขนมเส้นมื้อนี้ง่ายๆ ขนมเส้น มีผักหยังก็กินค่ะ อยู่ต่างประเทศ เครื่องเคียงมันอาจจะบ่ครบปานใดค่ะ สาวรัญบ่มันปานใดเด้อค่ะ <coughs> โทษนะ วันศุกร์ยังค่อยช้อปปิ้งเทื่อเดียวค่ะ เคยบ่ค่ะ ผักกะเดากับบักหุ่งค่ะ แต่น้อยๆเนาะ ไปโรงเรียน ผัก เพิ่นเอาไปขาย ขนมเส้น เพิ่นมีแต่กะหล่ำกับบักหุ่งนี่แหละค่ะ ผัก สาวรัญว่าสิตำมาแล้วค่ะ เลยบ่ตำ หิวข้าว มาแล้วค่ะเด้อ แซ่บๆนำกันค่ะ มาเด้อค่ะ พี่น้องทั้งไทยทั้ง สปป.ลาวเฮา สปป.ลาว มาเด้อค่ะ ของมื้อเช้าค่ะ ทั่วทุกมุมโลกเด้อค่ะเด้อ มาค่ะมา กินฮอดก้างเลยสาวรัญ กินโหด บ่กินผัก บ่ว่าผักอีหยัง เราก็สิกินแบบนี้ล่ะค่ะ ยอดบักกอก เดี๋ยวอยู่บ้านเนาะ ยอดบักกอก แล้วก็หน่วยกระถิน สาวรัญสิกินแบบนั้น ผักใส่บักหุ่งก็แซ่บเด้อค่ะ พริกทอดก็มีเด้อค่ะ หิวแฮงอีหลีค่ะ ไปแต่เที่ยง ไปนวดน้องเพิ่นเว้าดีดีค่ะ ไปพ้อคนไทยโดนๆ พ้อกันเทื่อ สาวรัญสิบ่ค่อยพ้อคนไทยปานใดเด้อค่ะ พี่น้องคนไทยปานใดเด้อค่ะ โดนๆ ไปพ้อกัน เว้ากันดีดี ม่วนๆ เนาะ ไทบ้านเฮา แซ่บหลายเด้อค่ะเด้อ จะค่ำก่อน เป็นหน้าที่มันสิไปไกลค่ะ คนเบิ่งเพิ่นสิบ่ได้เบื่อค่ะ ถ่ายโดนหลายก็ได้ สิซ่วยหลังไมค์ดอกค่ะ สาวรัญมากิน เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินข้าวนำกันซื่อๆ ค่ะ โอเคค่ะ ฝากติดตามสาวรัญแหน่เด้อค่ะ จั่งใดก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์สาวรัญแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ